ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Final Cut ครับ จนถึงตอนนี้แฟนหนัง MCU อย่างน้อย 80% น่าจะได้ดู The Fantastic Four First Step กันแล้วนะครับ แล้วก็คงมีหลายคำถามอยู่ในหัวที่อยากจะรู้ว่าเส้นทางจากก้าวแรก First Step ไปสู่ปฐมบทแห่งสงครามระดับจักรวาล Avengers Doomsday นั้นเป็นยังไง จะมีความเชื่อมโยงกันแบบไหนบ้าง และในคลิปนี้ผมน้าเดี่ยว The Final Cut ก็มี 5 คำถามน่าสนใจหลังดู The Fantastic Four First Step จบ อ้อคำเตือน คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของหนัง F4 และหนังก่อนหน้านี้ของ MCU ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดู F4 กัปตันอเมริกา Brave New World และ Thunderbolt แต่ยอมรับการถูกสปอยได้ก็ดูต่อนับจากนี้ได้เลยครับ 5 คำถามและความเป็นไปได้ของคำตอบในคลิปนี้ ผมจะยึดโยงเอาสถานการณ์ปัจจุบันของเนื้อเรื่องใน MCU ทั้งหนังและซีรีส์มาเป็นสารตั้งต้นในการวิเคราะห์ก่อน ส่วนเรื่องราวจาก comic เอาไว้เป็นข้อมูลเสริมเท่านั้นครับ อย่างที่รู้สำหรับ Avenger Doomsday เควินไฟกี้เผยว่าตัวหนังจะเล่าไปที่ทีม Avengers ชาววากันดา Fantastic Four Thunderbolt และทีม X-Men ชุดดั้งเดิม ที่ทีมฮีโร่เหล่านี้ต้องร่วมมือกันต่อสู้กับ Dr. Doom ครับ และยังมีรายงานอีกว่าทาง Marvel Studio จะเปิดตัวฮีโร่และวายร้ายหน้าใหม่ใน Avenger Doomsday และ Secret War ซึ่งตัวละครเหล่านี้จะไม่เคยปรากฏตัวที่ไหนมาก่อน โอเค เกริ่นมาเยอะแล้วเราไปเริ่มที่คำถามแรกก่อน
We ready?
Spider-Man Brand New Day จะมีเรื่องราวเชื่อมโยงไป Doomsday ไหม คำถามนี้ผมขอไปเริ่มตรงที่ตารางฉายเดิมของ Spider-Man Brand New Day ก่อน ครับ Spider-Man 4 เดิมทีมีกำหนดฉายคั่นกลางระหว่าง Doomsday และ Secret War แต่ปัจจุบันปรับมาฉายก่อน Doomsday แล้ว การฉายก่อนแล้วระหว่างศึกใหญ่2ศึกมันก็น่าจะมีผลกับโครงเรื่องตั้งต้นเดิมและเรื่องราวปัจจุบันของ Spider-Man 4 แน่นอนก่อนหน้านี้การเลือกให้ Spider-Man 4 อยู่ตรงกลางระหว่าง Doomsday กับ Secret War นั้น ถ้าจะให้เทียบเคียงกับหนัง Marvel ก่อนหน้านี้จะมีบริบทคล้ายๆกับ Ant-Man and the Wasp ปี 2018 ที่คั่นระหว่าง Avenger Infinity War ปี 2018 กับ Avenger Endgame ที่ฉายในปี 2019 ครับ ตอนเราดู Infinity War เรื่องราวของมนุษย์มดมหากาฬในตอนนั้น ถูกตั้งคำถามว่าสกอตแลงและทีมของเขาหายไปไหนทำอะไรอยู่ แล้วเราก็มาได้คำตอบว่าพวกเขาก็กำลังทำภารกิจของตัวเองอยู่ที่อีกฟากหนึ่งของเหตุการณ์ที่ Avenger พ่ายแพ้ครั้งแรก พร้อมกับยังเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ถูกธานอสดีดนิ้วให้หายไป ส่วนสกอตติดอยู่ในมิติควอนตัมจนได้กลายมาเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญในการเอาชนะธานอสได้ในภาค Endgame ครับกับ Brand New Day ที่ในตอนแรกถูกคั่นกลางไว้ก็อาจจะมีบริบทที่คล้ายกัน เรื่องราวในหนังอาจจะไม่ได้สำคัญโดยตรง แต่ก็จะมีการเล่าเชื่อมโยงว่าณขณะที่เหล่า Fantastic Four Thunderbolt และชาววากันดาเผชิญหน้ากับ Dr. Doom อยู่นั้น น้องสไปดี้กำลังทำอะไรอยู่ และอาจจะมีสอดแทรกตัวละครหรือเรื่องราวเชื่อมไปยัง Secret War แน่นอนนั่นอาจเป็นโครงเรื่องที่ถูกกำหนดในตอนที่ Spider-Man 4 ถูกวางตำแหน่งให้อยู่ตรงกลางระหว่าง Doomsday และ Secret War แต่พอ Spider-Man Brand New Day ขยับตำแหน่งไปอยู่ด้านหน้า Avenger Doomsday อันนี้ก็ยิ่งน่าสน น่าสนใจยังไง น่าสนตรงที่ทาง Marvel Studio ตัดสินใจแล้วที่จะไม่เลือกเล่าเชื่อม Spider-Man กับศึกใหญ่ เพราะต้องการให้ Spider-Man และผองเพื่อนทั้งเก่าและใหม่ ได้เล่าเรื่องราวภาคพื้นดินแบบดิบๆในระดับ street level ได้อย่างเต็มที่
You gonna be the next Iron Man now?
Well, no, I don't have time. I'm too busy doing your job.
What?
I'm kidding. I'm kidding. Look, keep up the good work because I am going on vacation.
และก็ไม่ต้องมาเขียนบทเพิ่มเพื่อตอบคำถามความเชื่อมโยงเรื่องราวที่อยู่ระหว่างสองศึกใหญ่ เหมือนกับ Thunderbolt Avengers 4 ที่พวกเขาก็ไม่แตะและเลือกใช้ End Credit ในการเชื่อมเรื่องราวไปยัง Fantastic Four และ Doomsday และถ้า Spider-Man Brand New Day จะถูกเชื่อมด้วย End Credit จริง ผมหวังว่าใน End Credit นั้นจะมี Doctor Strange มาเกี่ยวข้องด้วย เพราะตัวของหมอแปลกจะมีบทบาทสำคัญใน Avengers Secret War คำถามที่ 2 กาแล็กตัสถูก teleport ไปไหน และชะตากรรม Silver Surfer ชาลาเบลจะเป็นยังไง กาแล็กตัสผู้เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่และก็เป็นกระสอบทรายแห่ง universe แบบคงเส้นคงวาเสมอ ได้หายเข้าไปในเครื่องเคลื่อนย้ายมวลสารขนาดยักษ์ของทีม Fantastic Four ไปพร้อมๆกับชาลาเบล Silver Surfer สาวผู้คว้าใจแฟนหนังได้ภายในเรื่องเดียว โอเค กาแล็กตัสถูกส่งไปไหน ถ้าจากคำพูดของรีดริชาร์ดตอนที่เปลี่ยนแผนจากย้ายโลกเคลื่อนสวรรค์มาเป็นแผนส่งกาแล็กตัสไปที่อื่นแทน รีดพูดว่าเขาจะส่งกาแล็กตัสไปสุดขอบจักรวาล และถ้าไม่มียานกาแล็กตัสก็จะติดอยู่ที่นั่น ถามว่าสุดขอบจักรวาลมันไกลแค่ไหน จริงๆ ก็ถ้ากาแล็กตัสมียานอยู่กับตัว สุดขอบจักรวาลก็ไม่น่าจะใช้เวลานานในการเดินทางกลับมาโลก งั้นลองเทียบเวลาในการเดินทางดู ตอนกลุ่ม F4 เดินทางไปเผชิญหน้ากับกาแล็กตัส พวกเขาต้องใช้จุด jump warp เพื่อเดินทางเร็วเหนือแสงไปหากาแล็กตัส ความเร็วเหนือแสงคือ 1,079,258,048.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วสมมุติว่าถ้าพวกเขาวาร์ปกันแค่ครึ่งชั่วโมง จุดดวงดาวที่กาแล็กตัสกำลังเขมือบอยู่ก็น่าจะอยู่ห่างจากโลกประมาณ 500 ล้านกิโลเมตร จากนั้นกาแล็กตัสใช้เวลาเดินทางมาโลกด้วยยานยักษ์จากในเนื้อเรื่องก็น่าจะใช้เวลาประมาณ 3 เดือน และทีนี้ถ้ากาแล็กตัสถูก teleport ไปด้วยเสาส่งสัญญาณที่เราเห็นในเรื่องกาแล็กตัสจะถูกส่งไปไกลขนาดไหน กลับไปตอนที่รีดจะ teleport โลก รีดบอกว่าสามารถย้ายโลกไปอีกระบบสุริยะอื่นได้ ซึ่งถึงแม้ว่ากาแล็กตัสจะรู้ว่าอยู่ตรงจุดไหนของระบบสุริยะนั้น กาแล็กตัสก็จะยังใช้เวลานานหลายล้านปีกว่าจะเจอโลก แต่ที่พูดมานี่ไม่ใช่ว่ากาแล็กตัสจะถูกส่งไปยังระบบสุริยะอื่นนะครับ เพราะเสา teleport ที่เหลืออยู่แค่จุดเดียวนั้น มันส่งกาแล็กตัสไปได้แค่สุดขอบจักรวาล ซึ่งก็แน่ใจว่ามันไกลกว่าจุดไอ้500 ล้านกิโลเมตรที่ทีม F4 เคยไปเยือนกาแล็กตัสแน่นอนครับ ถูกโยนไปสุดขอบจักรวาลขนาดนี้ กาแล็กตัสที่ตัวเปล่าไร้ยานขนาดยักษ์ หากจะเดินทางกลับมายังโลก ก็คงต้องใช้เวลากินเวลาไปหลายร้อยปีเลยครับ โอเค ไปไกลขนาดนั้นก็ถือว่าโลกปลอดภัยแล้ว แล้วซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์ชาลาเบลของผมล่ะ เธอหลุดไปในที่เดียวกันกับกาแล็กตัสไหม ผมเชื่อว่าหลุดไปสุดขอบจักรวาลเหมือนกับกาแล็กตัส แต่ไม่ต้องห่วงชาลาเบลจะหนีรอดจากกาแล็กตัสได้ เพราะเธอมี surfboard ที่ให้พลังความเร็ว ช่วยทำให้เธอมีชีวิตรอดในอวกาศได้ และที่สำคัญเลยเท่าที่เห็นในหนังนะครับ surfboard ก็เคยพาชาลาเบลทะลุจุด jump warp ของทีม F4 เข้าไปอยู่ในความเร็วระดับเดียวกันกับความเร็วแสงได้ด้วย ชาลาเบลอาจจะกลับไปที่ดาวบ้านเกิดของเธอ หรือไม่ก็กลับไปยังดาวโลกก็เป็นได้ใครจะรู้ คำถามต่อมาแฟรงคลินริชาร์ดมีระดับพลังขนาดไหน เจ้าหนูน้อยเบบีมีความสำคัญถึงขนาดที่กาแล็กตัสต้องการตัว และยังรวมไปถึง last boss ที่แท้จริงของ saga นี้ที่อยากได้แฟรงคลินริชาร์ดไปไว้ข้างกายเช่นกัน แน่นอนว่าไม่ใช่ความน่ารักน่าหยิกแก้ม แต่เป็นเพราะพลังแฝงที่มีอยู่ในตัวของเด็กน้อยรายนี้ ที่แม้กระทั่งริชาร์ดและซูซานคนเป็นพ่อแม่ก็ไม่เคยรู้มาก่อน แล้วแฟรงคลินริชาร์ดมีพลังพิเศษมากมายขนาดไหน ถ้าแค่เฉพาะการพูดถึงที่เกิดขึ้นในหนังจากปากของกาแล็กตัสตอนที่เจอกับเหล่า Fantastic Four ครั้งแรก กาแล็กตัสบอกว่าแฟรงคลินมีพลังระดับ cosmic ซ่อนอยู่ และในซีนที่พูดกับซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์กาแล็กตัสบอกว่าเด็กนั่นทรงพลังไร้ขีดจำกัด แข็งแกร่งพอที่จะดูดซับความหิวกระหายของข้า แล้วในที่สุดข้าก็จะได้พักสักที นั่นคือระดับพลังที่เรารับรู้จากในหนัง แต่ถ้าอ้างอิงจากใน comic แฟรงคินเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพลังมหาศาลที่สามารถควบคุมความเป็นจริง และยังมีพลังจิตเหนือกว่ามนุษย์กลายพันธุ์ระดับโอเมก้าส่วนใหญ่ เขามีความสามารถในการบิดเบือนความเป็นจริง และยังเป็นผู้เชี่ยวชาญในการจัดการโมเลกุล รวมถึงพลังจิต และสิ่งที่เพิ่งอธิบายไปนั้นคือพลังในระดับ cosmic อย่างที่กาแล็กตัสได้เอ่ยไว้ครับ พลังของแฟรงคินแข็งแกร่งขนาดที่ว่าตอนเป็นทารก เขาสามารถเปลี่ยนภาวะความเป็นจริงที่แม่เสียชีวิตแล้วให้กลับฟื้นขึ้นมาได้ คืออาจจะดูเหมือนใช้พลังจิตเสกให้แม่ตื่น แต่แฟรงคินน้อยน่าจะจัดการกับระดับโมเลกุลในร่างกายให้กลับคืนสู่สภาวะเหมาะสมแก่การกลับมามีชีวิต คือถ้าเป็นมนุษย์อย่างเราๆก็ปั๊มหัวใจครับ แต่แฟรงคินเล่นในระดับจัดเรียงชีวโมเลกุลเลย แน่นอนว่าพลังระดับนี้ถ้าเจ้าหนูน้อยโตขึ้นแล้วรู้จักควบคุมพลังได้คล่องมากขึ้นกว่านี้ มันก็คงจะยากหาใครต่อกรได้ กาแล็กตัสต้องการใช้แฟรงคินแค่เพื่อถ่ายโอนพลังคำสาปโคตรใช้แบบเสียของ คุณค่าพลังของเจ้าหนูน้อยนี้มีมากกว่านั้นครับ มากจนกระทั่งมหาวายร้ายประจำ saga นี้อย่างด็อกเตอร์ดูมก็ยังต้องการตัวไปเป็นกำลังหลักในแผนการลบล้างและสร้างจักรวาลใหม่ในแบบของตัวเอง ครับ พูดถึงด็อกเตอร์ดูมก็เกิดคำถามในข้อที่ 4 ด็อกเตอร์ดูมที่ปรากฏตัวใน mid-credit ของ The Fantastic Four First Step เป็นด็อกเตอร์ดูมจาก Earth ไหนกันแน่ และเขารับรู้การมีอยู่ของแฟรงคลินริชาร์ดได้ยังไง คำถามด็อกเตอร์ดูมจาก Earth ไหน เอาจริงๆ ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการฟันธงแบบ 100% ครับ ว่าด็อกเตอร์ดูมที่ปรากฏใน mid-credit เป็นด็อกเตอร์ดูมจากจักรวาลไหน เหตุเพราะมีคนสังเกตครับว่าหน้ากากของดร.ดูมที่ปรากฏใน mid credit นั้น มันมีความมนโค้งแตกต่างจากที่โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์สวมในวันงานเปิดตัวผู้แสดงเป็นดร.ดูมที่หน้ากากอันนั้นจะมีความคมเหลี่ยมไม่มีความมนโค้ง มันก็เลยเกิดเป็นความสงสัยที่ว่าดร.ดูมใน mid credit The Fantastic Four First Step นั้นจะเป็นคนละดูมที่จะเป็น last boss ตัวจริง และถ้าจะเอาเรื่องการเห็นยานของ Fantastic Four ไปโผล่ที่ mid credit scene ของหนัง Thunderbolts ด้วยแล้ว ก็น่าสงสัยครับว่าพวกเขาเหล่า F4 อาจจะแกะรอยตามลูกชายที่ถูกดร.ดูมรายนี้ชิงตัวไปจนไปเจอกับ Earth 616 ก็เป็นได้ แต่เอาจริงๆ ทฤษฎีนี้ผมไม่ค่อยซื้อสักเท่าไหร่ เพราะผมมองว่ายังไงเสียดร.ดูมที่ปรากฏใน mid credit F4 รายนี้ ก็เป็นดร.ดูมของ Earth 828 นี่แหละ และมันก็มีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นสูงถ้าเชื่อมโยงจากฉากต้นเรื่องที่ซูสตอมกำลังประชุมเจรจาเรื่องสันติภาพกับประเทศต่างๆ และตรงที่นั่งของป้ายประเทศลัตเวเลียของดร.ดูมนั้นไม่ได้มีผู้เข้าร่วมประชุมด้วย นั่นคือการยืนยันการมีอยู่ของดร.ดูมใน Earth นี้แน่นอนครับแต่ที่ใน mid credit ที่เราเห็นว่าหน้ากากของดร.ดูมรายนี้มันต่างจากวันที่โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์สวมตอนเปิดตัว อาจเป็นไปได้ว่าหน้ากากอันนี้เป็นแค่หน้ากากเริ่มต้น ยังไม่ได้พัฒนาไปยังตอนที่ดร.ดูมอยู่ในร่างจักรพรรดิแบบ full power ครับ ซึ่งหน้ากากเหลี่ยมอาจจะเป็นหน้ากากหลักในภาค Secret War ก็เป็นได้ อีกอย่างหนึ่งการจะให้ทีม Fantastic Four ที่จะเป็นทีมหลักในการต่อสู้ในครั้งนี้ไปมีประเด็นกับดร.ดูมจาก Earth อื่น มันก็ดูกระไรอยู่นะครับ มันไม่สมเหตุสมผลเท่ากับศัตรูที่รู้จักและเป็นคู่กัดกันมานาน ในฉาก mid credit เห็นได้ชัดเลยใช่ไหมครับว่าปฏิกิริยาตอนที่ซูเห็นดร.ดูมอยู่กับแฟรงคินนั้น มันเหมือนกับว่าเธอรู้จักกับชายผ้าคลุมเขียวหน้ากากเงินรายนี้มานานแล้วครับ อ้อแล้วที่ว่าดร.ดูมรู้ถึงความสำคัญและการมีอยู่ของแฟรงคินได้ยังไง อันนี้ก็ไม่ยากครับดร.ดูมแค่แอบสังเกตการการต่อสู้ของ F4 กับกาเล็กตัสและเขาก็ได้รู้ถึงความสำคัญของแฟรงคินน้อย และไม่ยากเลยที่จะฝ่าด่าน Security ที่แน่นหนาของตึกแบ็กสเตอร์เพื่อได้เข้าประชิดตัวเด็กน้อยได้ในที่สุด คำถามสุดท้ายครับ ยาน Fantastic Four ไปโผล่ mid credit Thunderbolts ได้ยังไง ครับยังจำ mid credit Thunderbolts กันได้ใช่ไหมครับ ที่ในตอนนั้นพวกเขากำลังเคร่งเครียดถกเถียงกันเรื่องทีมอเวนเจอร์ทับซ้อน แล้วชื่ออเวนเจอร์ยังถูกนำขึ้นศาลโลก เอ้ย ถูกจดลิขสิทธิ์ไว้อีก ดีที่ยังได้สมองอันเฉียบแหลมของเรดการ์เดียนที่เขาสามารถทำการหลบลิขสิทธิ์ด้วยการเติม ZC เข้าไปต่อท้ายชื่อแทนตัว S นี่ถ้าไม่รู้มาก่อนว่าอเล็กซี่เป็นชาวโซเวียต ผมก็คงคิดว่าเขามาจากประเทศเพื่อนบ้านของเรา มวยปรีเบยไพร่เล่นเคลมเก่งจัด
1 2 3 5 1 2 3 6 1 2 3 7 1 2 3 4 1 2 3 5.
Pawh siam mai me nam zai.
อ่ะ ดึงกลับมาเข้าเรื่องดีกว่า ยาน Fantastic Four ไปโผล่ post credit scene Thunderbolts ได้ยังไง ย้อนกลับไปคำถามที่ 4 ก่อนหน้านี้มีพูดถึงทฤษฎีหนึ่งไปแล้วครับ นั่นก็คือการที่พวกเขาไปโผล่ที่ post credit scene ของ Thunderbolts ก็เพราะว่าดร. ดูมที่ปรากฏตัวใน mid credit scene Fantastic Four นั้น อาจจะเป็นวิกเตอร์วอนดูมที่มาจาก Earth 616 เมื่อแฟรงคินถูกชิงตัวไปในช่วงเวลานั้นริลิชาร์ดก็น่าจะศึกษาทฤษฎีโลกคู่ขนาน และค้นพบวิธีเดินทางข้ามจักรวาลได้แล้ว พวกเขาอาจตามแกะรอยย้อนจากจุดที่มาของดร. ดูมจนได้ไปโผล่ที่ Earth 616 และทำให้เหล่าอเวนเจอร์สีอึ้งตาค้าง และทีนี้แหละครับเรดการ์เดียนอาจได้ทำตามความฝัน ขี่หลังเซนทรีบินไปทักทาย F4 ก็เป็นได้ แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าทฤษฎีนี้มีความเป็นไปได้น้อยมาก เพราะถ้าดร. ดูมมาจากจักรวาลหลักจริง Earth 616 นี้ก็ต้องมี F4 ของ Earth นี้ด้วย ซึ่งแน่นอนว่า MCU ไม่มี Fantastic Four ในจักรวาลนี้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้า MCU อยากจะเล่าเรื่องราวของกลุ่มครอบครัวกายสิทธิ์มันก็คงต้องดึงพวกเขามาจากจักรวาลอื่นครับอ่ะแล้วทีนี้พวกเขาไปโผล่ที่ Earth 616 ได้ยังไง ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่า post credit scene ใน Thunderbolt ที่มีตัว F4 ปรากฏนี่เจคชอไรเออร์ผู้กำกับไม่ได้เป็นคนคิดหรือถ่ายทำนะครับ มันเป็นฝีมือของพี่น้องรุสโซแห่ง Avenger Doomsday แจ็คชอไรเออร์เขาไม่ได้สร้างหนัง Thunderbolt มาเพื่อเชื่อมโยงกับอะไรเลยนะครับ แต่เพราะ MCU มีแผนผูกพวกเขาไปที่หนัง Avenger Doomsday post credit นี้เลยถูกถ่ายทำขึ้นมาใหม่ และทำขึ้นหลังจากการถ่ายทำหนัง Fantastic Four เสร็จไปแล้วด้วย
And now there's this huge space crisis and no one's telling us about it.
We're running out of space already? It's impossible. This building is enormous. Hey? What?
Outer space.
Outer space.
และผมก็เชื่อเหลือเกินครับว่าทั้ง post credit scene Thunderbolt กับ mid credit scene ของ F4 นั้นถ่ายทำขึ้นในช่วงเวลาเดียวกัน และต้องมีความเกี่ยวโยงกันแน่นอน แล้วถ้า2เครดิตนี้มีความเกี่ยวโยงกันจะเป็นยังไง ผมเดาว่ามันเป็นอย่างนี้ครับดร.ดูมจากโลกเดียวกันกับ Fantastic Four กลุ่มนี้ได้ตัวแฟรงคินริชาร์ดไป และก็อาจจะไปเอาอะไรบางอย่างจาก Earth 616 ด้วย รีดริชาร์ดแกะรอยได้และข้ามมิติจักรวาลไปที่ Earth 616 จนได้เจอและทำความรู้จักกับกลุ่ม Avenger S ก่อนที่พวกเขาจะตัดสินใจอยู่ที่นี่และอาจจะได้ศึกษาวิทยาการของชาววากันดาด้วย จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ Incursion ลากสถานการณ์และทุกคนไปสู่ปฐมบท Doomsday ในที่สุด ครับ และนั่นคือ 5 คำถามกับการคาดเดาคำตอบหลังจากได้ดู The Fantastic Four First Step และขอย้ำนะครับว่ามันเป็นเพียงแค่การคาดเดาตามเหตุตามปัจจัยที่มีอยู่ความบันเทิงหนึ่งของการดูหนังก็คือการตั้งคำถามเพื่อให้เราได้มีพื้นที่แลกเปลี่ยนความเห็นซึ่งกันและกันคำตอบของความสงสัยมักจะอยู่ใกล้สิ่งสมมุติ สิ่งที่เราคาดเดากันมันอาจจะใกล้เคียงกับความเป็นจริงก็ได้ใครจะรู้ สุดท้ายนี้คุณคิดว่าเราจะได้เห็นเทพกระสอบทรายกาแล็กตัสอีกครั้งในภาคไหน ระหว่าง Doomsday หรือ Secret War พูดคุยออกความเห็นกันมาได้ใต้คลิปนี้นะครับ และถ้าหากคุณชอบการทำคอนเทนต์ของเรา ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพร้อมปุ่มกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดการรับชมคอนเทนต์ดีๆจากเรา สุดท้ายท้ายสุด ผมน้าเดี่ยวและ The Final Cut ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ใครไม่คลิกดูบอกเลยจะเสียศูนย์ The Final Cut นี่แหละโคตรเดือดหนังที่พูดถึงขยับทุกโซ่ประสาทเมื่อสะเทือนเลือดดูแลวกลับมาซ้ำทำเดินได้ไม่เบื่อนี่คือหน้าเดียวของเฟียสคลิกเชื่อ